จะมาบอกวิธีการเอา AirPort Express ที่ตกรุ่นไปแล้วเนี่ยครับ มาต่อเครื่องเสียงเพื่อทำให้มันกลายเป็นฟังสตรีมมิ่ง ได้ในชุดเครื่องเสียงของเรา คราวที่แล้วนะครับที่ผมพูดถึง ลำโพง ELAC Debut 3.0 B5.3 ไปเนี่ย ผมมีเพิ่มเติมมานิดนึงครับ วันนี้ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของวันนี้นะ ไปได้ชั้นเป็น IKEA เหมือนกันครับ อันนี้แนะนำเลยนะ ชื่อว่า บักเกบู ของอันนี้คือชื่อในร้าน IKEA เขาอะครับ มันจะมีอยู่2แบบ แบบแรกคือแบบที่เห็นว่าเป็นชั้นเปิดหน้าเปิดแบบนี้นะครับ ราคา 590 บาท กับอีกแบบหนึ่งชื่อเดียวกัน แต่เขาจะเป็นแบบมีฝาปิดหน้าปิด เพิ่มอีก 200 เป็นราคา 790 บาท มันทำให้ลำโพงที่เราวางอ่ะมีระดับความสูง ประมาณหูเราเลย อย่างที่ผมบอกคราวที่แล้วว่าทางอุดมคติเนี่ยลำโพงเนี่ยมันควรจะอยู่ในระดับหูเราขึ้นสูงขึ้นมาหน่อย ถ้าเราใช้ขาตั้งลำโพง มันก็จะเป็นระยะที่ต้องการครับ แต่ว่าขาตั้งลำโพงมันก็แพงนะ อันนี้เป็นเราแนวแบบว่า budget ซึ่ง ตัวละ 590 บาทครับ ผมลองใช้แล้วเสียงดีขึ้น รู้สึกถึงมิติเวทีที่มันพอมันยกขึ้นมาสูงอ่ะ ความสูงของเสียงมันก็จะเจอมากขึ้น เพราะว่าลำโพงแบบเนี้ยมันจะเป็นลำโพงที่มี soundstage ที่ดีนะครับ พอเราเปลี่ยนตำแหน่งอะไรพวกนี้หรือเปลี่ยนการบิดการอะไร มันก็จะเห็นผลในเรื่องของเสียงได้อย่างที่เราสัมผัสได้ แล้วก็มี trick นิดนึง พยายามหาอะไรมาวางให้ชั้นมันหนัก อย่างของผมข้างเนี้ยจะเห็นว่าเป็นหนังสืออยู่ฐานล่างให้มันมีความมั่นคงมากขึ้น เพราะชั้นมันเบามาก แล้วข้างเนี้ยก็เป็นเครื่องเสียงเป็นชุดเครื่องเสียงวินเทจอันเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ มีเกินระบบมา แล้วก็ขายไม่ออก เอามาวางไว้ให้มันหนักๆ เพื่อที่จะลดเรื่องของการสั่นสะเทือนอะไรแบบนี้ ถือว่าเยี่ยมครับ เข้าเรื่อง พอดีว่ามีคนคอมเมนต์มา แม้จะมีแค่1คอมเมนต์ก็ตามนะครับ ว่าแบบอ่ะขอดูหน่อยว่า setup ยังไงว่ามันคือยังไง จะมาบอกวิธีการเอา AirPort Express ที่ตกรุ่นไปแล้วเนี่ยครับ มาต่อเครื่องเสียงเพื่อทำให้มันกลายเป็น ฟังสตรีมมิ่ง ได้ในชุดเครื่องเสียงของเรา ตัว AirPort Express นะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะหน้าตากล่องแบบนี้นะ เป็นรุ่นสุดท้ายก่อนที่ Apple เขาจะเลิกทำ discontinue หน้าตาก็จะเป็นเหมือน Apple TV ครับ แต่เป็นสีขาวและบางกว่า เป็นคล้ายๆเต้าหู้ วัสดุดีคุณภาพดีตอนนั้นเนี่ยของใหม่รู้สึกผมซื้อมา 3,000 4,000 มั้งแถวๆนี้นะครับ ด้านหลังเขาจะมีพอร์ตแค่นี้เอง เป็นพอร์ตปลั๊กนะครับ ช่องเสียบสายแลนเข้า 1 ออก 1 แล้วก็ช่อง USB ซึ่งผมไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะ ผมยังไม่เคยใช้เลย แล้วก็ตัวนี้ครับพระเอกของเราตัวสำคัญ วิธีเริ่มต้นเลยนะครับ เมื่อเราได้มาเนี่ย ถ้ามันยังไม่ได้รีเซ็ต อันนี้คือผมมาตั้งค่าไว้แล้ว แต่เดี๋ยวผมจะเริ่มใหม่หมดทุกสิ่งเพื่อจะทำให้ดูครับ เนี่ยช่องที่เป็นช่องเสียบ 3.5 เนี่ย จะมีรูรีเซ็ตอยู่ สัญญาณปกติเขาจะเป็นสีเขียวนะครับ เมื่อเสียบปลั๊กแล้วเนี่ยก็ให้กด ค้างเลย 10 วินาที จนกว่าไฟเขาจะเปลี่ยนเป็น สีส้มกระพริบกระพริบ แบบนี้คือรีเซ็ตแล้วใช้ iPhone หรือ iPad ก็ได้ วิธีคือเข้าที่ Setting นะครับ ฟันเฟือง แล้วก็ไปที่ Wi-Fi แล้วเรารอแป๊บหนึ่งครับ มันจะมีด้านล่างเนี่ย มันจะมีขึ้นมาว่า Set up new AirPort Base Station แล้วก็จะมีชื่อมีรหัสของ AirPort Express ขึ้นมานะครับ เราก็กดเข้าไป แล้วก็รอเขาครับ เขาก็จะทำการ search ค้นหา คือให้มันเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆนะ เราก็รอครับ รอแป๊บหนึ่งให้เขาหากันเจอ ระหว่างที่รอนะครับ ผมเอาสายที่จะเอามาใช้กับเขามาให้ดูแล้วกัน ถ้าโดย basic ก็จะเป็น 3.5 แบบนี้ เป็นสายธรรมดาเลย 3.5 แล้วก็เอาออกมาเป็น ขาวแดง LR RCA ก็ไปต่อช่อง Input ของเครื่องเสียงได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ Analog กับอีกแบบหนึ่งเป็นดิจิตอลได้ถ้า Amplifier ของเรามีช่อง Optical นะครับ ก็จะต้องใช้สายแบบนี้ อันนี้คือด้านที่เป็น Optical ทั่วไปปกติ ไว้เสียบตูดเครื่องเสียง ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็น Optical ที่เป็น 3.5 เป็น TOS Link เป็น 3.5 หน้าตาจะคล้ายๆกับสาย 3.5 ธรรมดานะครับ มันก็เลยเสียบช่องเดียวกันได้ เราก็เสียบอันเนี้ยเข้า AirPort Express และอันเนี้ยก็เข้าที่เครื่องเสียงตูดเครื่องเสียงเรา เสียงก็จะคมใสยิ่งขึ้น ทีนี้มาแล้ว เราจะเลือกที่ Other Option แล้วก็กด Next ไป หน้านี้ให้เราเลือกที่ Add to an existing network นะครับ ก็คือเพิ่มเขาตัวนี้เข้าไปใน Network ที่มีอยู่ โดยที่เราไม่ต้องลากสายแลนหรือเสียบสายแลนกับเขานะครับ ใช้ Wi-Fi หน้านี้เขาจะให้เราเลือก Network ที่เราต่อไว้ที่เราจะเอามาให้เขาอยู่ใน Network เราในวงของเรานะครับ ผมเลือกที่ต้องซ่าแล้วกัน แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ แล้วก็ใส่ password อันนี้คือเป็น password ที่เข้าเครื่องนะครับ ตัวเนี้ยศัพท์ของเขาคือเขาจะเรียกว่า base station แล้วก็รอ นิดหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตอนนี้คือเราสั่งให้ตัวเครื่องเนี่ยครับ เต้าหู้เนี่ย ไปจอยกับ Wi-Fi ที่ชื่อต้องซ่า Setup complete เรียบร้อย เราจะเห็นแล้วว่า น้องเขาไฟเขียวนิ่งแล้ว อันนี้คือเขาทำหน้าที่ปล่อย Wi-Fi ได้แล้ว เราก็มาต่อกันในมือถือครับ ในมือถือเนี่ยจะมีแอปที่ชื่อว่า AirPort Utility กดเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นชาร์ตหน้าตาของชาร์ตของการที่เขาเชื่อมต่อไว้นะครับ ไอ้ที่จุดๆๆเนี่ย มันคือหมายความว่าเราต่อแบบ wireless LAN ไว้นะครับ แล้วเนี่ยก็จะมีรายละเอียดต่างๆเข้ามานะครับ เราก็ทำการเข้าไปที่ Edit ครับ ในเมนู Edit เนี่ยครับ แถวกลางเลยเนี่ย แถวที่ 3 เนี่ย ที่คำว่า AirPlay ครับ เราก็ กดเข้าไป เปลี่ยนชื่อนิดนึงแล้วกันมันยาวไป เป็น TCAX ก็ย่อมาจาก AirPort Express นะครับ AirPlay ก็จะเป็นชื่อเดียวกันกับชื่อที่เราตั้งไว้ ก็ตั้งชื่อไว้เราจะได้รู้เนาะว่ามันเรียกว่าอะไร แล้วพอเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็ enable AirPlay ซะ แล้วก็ใส่ password ได้นะครับ เอาไว้ที่เวลาที่เราจะปล่อยสัญญาณ AirPlay คือถ้าสมมุติมีเพื่อนมาหรือเป็นมือถือเครื่องอื่นของคนในบ้านที่เขาอยากจะมาเล่นกับลำโพงนี้เนี่ย เขาก็ต้องใส่ password ไม่ใช่แค่อยู่ในวงเราแล้วเขาก็เลือกลำโพงเราได้นะครับ เราก็ใส่ไว้ซะหน่อยนึงแล้วกัน เสร็จแล้วก็อัปเดต setting แล้วก็รอเขาแป๊บหนึ่ง อันเนี้ยง่ายมาก คือผมอธิบายละเอียดมันเลยดูแบบว่าหลายขั้นตอน แต่พอทำจริงๆเนี่ยมันง่ายครับ มันสะดวก วิธีการต่อ เป็นดิจิตอลนะครับ เอามาเสียบที่ด้านหลัง มันก็เสียบได้แบบนี้เลยแล้ว อันเนี้ยก็ไปเข้าหลังเครื่องเสียง เป็นช่อง optical หลังเครื่องเสียง มันจะมีด้านของมันนะ แล้วพอใส่เข้าไปมันก็จะล็อก กรึก ก็จะรู้เรื่องครับ ต่อไปลองเสียงกัน เราก็เปิดเครื่องเสียงครับ ตรงเนี้ย selector เนี่ย พอดีของ AS301 เนี่ย Yamaha เนี่ย เขามี optical ผมก็เลือกมาที่ optical อันนี้ volume ตอนแรกเราก็เป็นน้อยๆไว้ก่อน ทีนี้มาที่มือถือ สมมุติเราเล่นที่ Apple Music เราอยากจะฟังเพลงใหม่ๆนะครับ ข้อดีคือสตรีมมิ่งเนี่ยเขามีเพลงให้เราเลือกฟัง วิมแล้วกันวิมเป็น มาจาก Hive นะครับ แล้ววิธีเนี่ย ตอนนี้คือเสียงมันยังไม่ออก ผมเปิด volume ไว้เลยแล้วกันนะ ตรงหน้าจอด้านล่างครับ ตรงนี้ครับ จะมีเป็นเหมือน สัญญาณกระจายกระจายเนี่ยแหละ นี่ก็คือ list ที่เรา list ของอุปกรณ์ที่ AirPlay ซึ่งที่ผมมีเนี่ยคือ Apple TV TCTV นะครับ แล้วก็ TCAX ที่เราเซตไว้เมื่อกี้นี้ แล้วก็ TC Sonos Sonos เนี่ยมัน AirPlay ได้อยู่แล้วเนาะ เราก็กด มันก็จะถาม password ที่เราเซตไว้นะครับ เราก็ใส่ไปในครั้งแรกแค่ครั้งเดียว ครั้งแรกทีเดียวเลย สังเกตดู volume ตอนนี้คือมันยังไม่มีเสียงมา เพราะว่าในมือถือผม set volume ต่ำไว้ แนะนำนะครับ ในการเปลี่ยนซอสอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเครื่องเสียงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ให้ปรับ volume ก่อนเลย ยิ่งถ้าการจะเสียบสายดึงสายให้ปิดอุปกรณ์ก่อน ผมก็ค่อยๆเพิ่ม volume มา
Think about hypnotized.
เรียบร้อย
About like a dog and a shakes like a hound. Give me a sign, then I can show you what it's all about. Come on, let's fight.
สบาย วิธีการ set up ตัว volume เนี่ย ผมแนะนำให้ set volume ในเนี้ย ดังไว้ปกติกว่าปกตินิดนึง เช่น ผมจะตั้งไว้ที่ 9 นาฬิกาแบบเป๊ะๆเลยใช่ไหม ผมก็จะดันขึ้นมานิดนึง ให้มันอาจจะแค่แบบเลย 9 นาฬิกาขึ้นมานิดนึง แล้วเราก็ control volume ในมือถือเอา เท่ากับว่าเราอยู่ตรงไหนเราก็เพิ่มลดเสียงได้จากอุปกรณ์มือถือ แล้วถ้าเราใช้ Apple Watch สามารถ control ได้เหมือนกันครับ Volume Up ใช้ Digital Crown เนี่ย Volume Up Volume Down ได้ แล้วก็ Play Pause ได้ ทีนี้เรื่องของคุณภาพเสียง AirPlay มันจะเป็นการเล่นสัญญาณไร้สายผ่าน Wi-Fi มันก็จะเร็วแล้วก็กระจายได้ไกลกว่าสัญญาณ Bluetooth Bluetooth มันคือเครื่องต่อเครื่องครับ สังเกตว่าถ้าเราต่อลำโพงบลูทูธเนี่ย มือถือเรามีเสียงอะไรเนี่ย มันจะไปเข้าที่บลูทูธหมดเลย แต่ว่าถ้าเราต่อที่เป็น AirPlay เนี่ย เวลาที่เราเปิดเพลง สัญญาณเสียงเพลงเขาก็จะไปที่ Wi-Fi ไปที่อุปกรณ์ AirPlay ของเรา ลำโพงก็จะทำหน้าที่เล่นเพลงอย่างเดียว เวลามี noti มา มีอะไรมา มันก็จะไม่ไปรบกวนเสียงเพลงของเรา จะแยกทำหน้าที่แยกไปเลย แล้วคุณภาพเสียงด้วยการที่มีการรับส่งข้อมูลที่เยอะกว่า เพราะมันเป็น Wi-Fi เนี่ย คุณภาพเสียงก็จะเต็มเม็ดเต็มหน่วยกว่าครับ เล่น lossless แล้วก็เนี่ย บางเพลงถ้าเขามี High Res Lossless ก็ได้เช่นกัน ก็จะมีขึ้นมายังขึ้นมาแล้วก็ปล่อยอยู่ แต่ว่าเอาทางเทคนิคเชิงเทคนิคเนี่ย ผมก็เชื่อตามนี้นะว่าเขาเป็น High Res Lossless ก็เราก็ได้เสียงที่คมชัดขึ้น แต่พวกเสียงพวกนี้ครับ เสียงที่มันจะแบบความคมชัดต่างๆ หรือแม้กระทั่งการต่อ Optical ที่ต่อเมื่อกี้นะครับ กับสาย Analog แบบนี้ 3.5 เนี่ย ทางเทคนิคมันต่างกันแน่นอน ความคมชัด Optical ก็จะมีความคมชัดมากกว่าทางเทคนิคนะ แต่ถ้าเอาทางความรู้สึกอ่ะ มันแล้วแต่เราเลย แล้วแต่คนเลย ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ย มันต่างกัน ในความรู้สึกเนี่ยต่างกันไม่ได้รบกวนมาก ไม่ได้รู้สึกว่าโอ้ยต้องใช้ optical แล้วมันถึงจะยอดเยี่ยม perfect หลีกเลี่ยงใช้อนาล็อกอะไรแบบนี้เพราะว่า แต่ละอันมันก็เป็น character ที่มันต่างกันนะครับ เราดิจิตอลกันมาตลอดเวลา แต่ตอนนี้สิ่งที่ผมมีความสุขก็คือการเอาดิจิตอลมาเล่นผ่านสื่ออนาล็อก เพราะ ลำโพงยังไงมันก็ต้องเสียงสัญญาณไฟฟ้ามันคืออนาล็อกอะครับ มันต้องมาจบที่อนาล็อกอยู่ดี มันไม่มีอะไรดีที่สุดอะแต่มันมีแต่สิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราเลือก แล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเลือกเป็นสิ่งที่ผมเซตก็เลยทำคลิปมาแบ่งปันกันเนาะก็ถ้าใครสนใจนะครับ AirPort Express ผมว่ายังหามือสองได้ ดูดีๆ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีกล่องแล้ว แล้วบางคนอาจจะเป็นแบบเขาไปได้มาที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วได้มาเยอะเลยอะไรแบบเนี้ย ก็ถ้าซื้อได้ในราคาพันต้นๆ ไม่เกิน1,500เนี่ย ถือว่าคุ้มค่าครับ แล้วอุปกรณ์พวกนี้มันไม่sensitive มันน่าจะยังใช้งานได้อยู่ เราก็เอามาต่อกับ เครื่องเสียงของเรา ซึ่งวิธีการต่อมันไม่ต้องเป็นเครื่องเสียงแบบนี้ก็ได้นะ ถ้าลำโพงของคุณลำโพงบลูทูธหรือลำโพงอะไรก็แล้วแต่มี Input นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Input แบบ Optical หรือ Input แบบ Analog เนี่ย มันก็จะมี Input ที่เป็นแบบ 3.5 ไป 3.5 เป็นช่องธรรมดา เป็นช่องเล็กๆเนี่ย เป็นรูหูฟังธรรมดาเนี่ย ถ้าเสียบเข้าไปได้มี Input ที่เขาจะเรียกว่า AUX อะไรแบบนี้ เสียบเข้าไปได้ก็ใช้สิ่งนี้ได้เหมือนกัน ใช้ AirPort Express มารับสัญญาณ AirPlay เพื่อ stream เพลง เข้าในลำโพงที่เราชอบได้เหมือนกันครับ คอมเมนต์มาได้ครับ มีอะไรจะคอมเมนต์พูดคุยเรียกร้อง หรือยังไงก็แล้วแต่ผมยินดีรับฟังครับ แล้วก็ขอบคุณมากที่เข้ามาชมคลิปกันครับ แล้วพบกันใหม่กับต้องซ่ารีวิวครับ